สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมจะมารีวิวนะครับกล้อง RICOH นะครับ MyPort Zoom Mini P นะครับ ก็กล้องตัวนี้นะครับก็ทำงานไม่เต็มระบบนะครับ ก็คือที่เดียวก็คือแฟลชไม่ติดนะครับ นอกนั้นก็ทำงานปกตินะครับ สภาพ body โดยรวมก็ ถือว่ายังสวยอยู่นะครับ มีร่องรอยบ้างเล็กน้อยตามการใช้งานนะครับ แล้วก็ไม่มี ริ้วรอยถลอกหรือว่าแตกหักใดๆนะครับ Serial Number ของกล้องตัวนี้นะครับก็คือ หนึ่งสองห้าสามห้าหนึ่ง นะครับ เดี๋ยวผมจะลองใส่ถ่านแล้วก็ test ฟิล์มให้ดูนะครับ ถ่านที่ใช้นะครับก็จะเป็น ซี อาร์ หนึ่งสองสาม เอ นะครับ หาซื้อได้ตามร้านขายกล้องแล้วก็ใน Lazada หรือว่า Shopee นะครับ แล้วก็ระวังถ่านปลอมกันด้วยนะครับ การเปิดห้องถ่านก็ทำตามเครื่องหมายที่เขาบอกเลยนะครับ ก็ใส่ถ่านเข้าไปตามเครื่องหมายนะครับ ปิดลงนะครับ วิธีการเปิดกล้องก็คือการเปิดหน้าเลนนะครับ เอ้ยเปิด หน้าช่องมองนะครับ ช่องมองก็ใสดีนะครับ มองเห็นได้ชัดแล้วก็ เลนก็สวยใสนะครับ นะครับ อ่าเดี๋ยวเราไปลองใส่ฟิล์มกันดูนะครับ ห้องฟิล์มก็สะอาดดีนะครับ เบื้องต้นทำความสะอาดให้แล้วนะครับ เลนด้านในก็ใสสะอาดดีนะครับ ก็ใส่ฟิล์มเข้าไปนะครับ ฟิล์ม ไอ โอ เอส หนึ่งร้อยนะครับ พาด มานะครับ สุดทางนี้นะครับ ประมาณเท่านี้ก็ได้ครับ ก็ปิดเข้าไปครับ กล้องก็จะทำการโหลดฟิล์มขึ้นมาที่เลขหนึ่งนะครับ ก็คือ โหลดฟิล์มเข้านะครับ นะครับ ก็เปิดกล้องขึ้นมาครับ ขึ้นเลขหนึ่งก็โอเคนะครับ ถ้าไม่ขึ้นเลขหนึ่งเราก็ ทำการใส่ฟิล์มใหม่นะครับ ตอนนี้ก็จะเป็นไฟเตือนว่าแฟลชมันไม่ชาร์จนะครับ ก็แฟลชมันใช้ไม่ได้แล้ว แล้วก็เปิดไปที่โหมดที่ไม่ได้ใช้แฟลชนะครับ แล้วก็ถ่ายนะครับ ก็การทำงานอีกอย่างหนึ่งก็คือ ตัวนี้ก็จะเป็นล็อกโฟกัสนะครับ ถ้ามันไม่กระพริบนี้ก็ กดถ่ายได้นะครับ นะครับ ก็วิธีการถ่ายครับ ก็กดลงไปครึ่งหนึ่งก่อนนะครับ ไม่กระพริบนะครับ ล็อกโฟกัสเรียบร้อยกดถ่ายครับ ประมาณนี้นะครับ ตัวเลขนับฟิล์มก็เดินมาถึงเลขสามนะครับ ตอนนี้ ถ้าจะถ่ายพาโนรามาก็ ยกตัวนี้ขึ้นนะครับ กดปุ่มยกตัวนี้ขึ้นนะครับ นะครับ ก็ให้มันล็อกโฟกัสด้วยนะครับ มันถึงจะถ่ายได้นะครับ ครับ แล้วภาพเราก็จะชัดนะครับ ถ้าจะปิดก็ พาโนรามาก็ กดลงนะครับ ตอนนี้ก็จะมีการเลือกโหมดต่างๆนะครับ ถ่ายบุคคลพร้อมวิวถ่าย ตอนนี้จะเป็นภาพซ้อนนะครับ แล้วก็ทีวีนะครับ รถตาแดงนะครับ แล้วก็ปิดแฟลชนะครับ ถ้าเราจะใช้กล้องก็มาที่ปิดแฟลชนี่แหละครับ มันก็จะ ถ่ายได้นะครับ เพราะว่าแฟลชเราไม่ติดอยู่แล้วนะครับ ก็ซูมเข้าซูมออกก็ทำงานปกตินะครับ นะครับ ปกติเลยนะครับ ถ่ายได้ปกตินะครับ นะครับ นะครับ ถ้า อ่าครับ ไฟไม่กระพริบถึงจะถ่ายได้นะครับ ก็การทำงานก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะลองถ่ายให้หมดม้วนดูนะครับ จอหลังอันนี้ก็ติดนะครับ ก็สามารถดูได้ในรูปภาพนะครับ ซึ่งตอนนี้ผม ถอดแบตเตอรี่ที่ใช้ลองออกแล้วนะครับ ครับ ถ้ามันกระพริบอย่างนี้แสดงว่า มันยังไม่ล็อกโฟกัสนะครับ เราก็ต้องทำให้มันไม่กระพริบนะครับ ในการขยับหาโฟกัสนะครับ จับโฟกัสให้แม่นๆนะครับ นะครับ แบบนี้นะครับ ครับ ถ่ายได้นะครับ ก็สมมุติว่า เรานะครับถ่าย จนครบม้วนนะครับ กล้องก็จะกรอฟิล์มกลับให้เองนะครับ หรือว่าถ้าเราถ่ายไม่หมดแบบนี้นะครับ เราจะกรอฟิล์มกลับก่อนก็ให้ทำการกดที่ ด้านล่างปุ่ม Rewind Film ตรงนี้นะครับ แล้วก็เวลาถ่ายรูปนะครับ ก็จะไปเปิดฝาหลังออกนะครับ จะไปเปิดห้องฟิล์มนะครับ เดี๋ยวภาพจะเสียเอานะครับ เดี๋ยวผมจะลองถ่ายไปเรื่อยๆดูครับ ให้กล้องมันกรอฟิล์มกลับเองนะครับ สิบสี่ แล้วนะครับ ครับ ถ้ามันหมดอย่างนี้ครับ มันก็จะกรอฟิล์มกลับให้เองนะครับ แล้วก็รอนะครับ ตัวเลขก็จะนับถอยหลังนะครับ ครับรอจนเสียงหยุดแล้วก็ขึ้นเป็นตัว E นะครับ ก็คือฟิล์มนั้นได้เข้าไปอยู่ในกักแล้วนะครับ ก็ทำการปิดกล้องนะครับ แล้วก็ ถอดฟิล์มออกไปล้างนะครับ ถ้าไม่ได้ใช้กล้องนานๆนะครับ ก็แนะนำให้ถอดแบตเตอรี่ออกนะครับ สำหรับการทำงานของกล้องตัวนี้ก็ประมาณนี้นะครับ รูปจากกล้องตัวนี้นะครับ ก็สามารถ search ดูได้ในกลุ่มคนรัก กล้องฟิล์มนะครับ หรือว่า ใน ไอ จี นะครับ โดยพิมพ์ชื่อรุ่นเข้าไปเลยนะครับ ก็จะมีหลายๆท่านนะครับได้ถ่ายไว้ และคลิปวิดีโอนี้ถ้าผมพูดขาดตกบกพร่องตรงไหนไปก็สามารถ ไป search ดูใน YouTube นะครับ ศึกษาเพิ่มเติมข้อมูลการใช้งานได้นะครับ สำหรับผมก็ขอจบการรีวิวกล้องตัวนี้เพียงเท่านี้ ขอบคุณมากครับ